เฮ้ยเฮ้ยละลาละลาเอาเร็วหลังแรกครับผมมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยโอ้ โหตัวใหญ่ด้วยครับตัวใหญ่ด้วยตัวนี้โอ้โหโดดโดดโดด เฮ้ยหลังนั้นทำไมเข่งๆล่ะ เฮ้ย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  อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเสียงโดดมีเสียงโดดเร็ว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 เฮ้ยเฮ้ย
นี่แล้ว
เฮ้ย สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องที่รักการหาอยู่หากินอีกเหมือนเดิมครับผม วันนี้ยินดีต้อนรับสู่ วาปีซิตี้ครับผม บ้านนาฝายครับบ้านผมเองครับกลับมาสารคามครับพี่น้องครับ ได้ยินข่าวว่าบ้านผมนี่กบหลายครับผมก็เลยลองมาใส่เบ็ดกบดูครับมากับเบ็ดนี่ครับ30 หลังครับผม ยี่ห้อซาโมล่าเนาะเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆครับ กับเหยื่อไส้เดือนครับไส้เดือนโกดไส้เดือนใหญ่เลยแหละนี่ ตัวใหญ่เลยเป้งๆกบฟังว่ากบใหญ่น่าจะมีครับเพราะว่า ปีนี้มันก็ฝนมาแต่หัวปีครับช่วงนี้ก็เชิงทิ้งห่างนิดนึงแต่ว่ากบใหญ่แล้ว เดี๋ยวรอดูวันนี้แหละครับ ผมจะมีหมันเขาไหมหลังจากที่ไปใส่เบ็ดกับทีมงานครับผมหมายหาบผมได้4 ตัวคนอื่นก็ได้ 3-4 โล มารอดูวันนี้ครับวันนี้ใช้เดียว <laughs> มาคนเดียวครับมาบ้านมาบุญกับสากพอดีก็เลยเอาเบ็ดมาพร้อมมาใส่เบ็ดกบพร้อมครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับนี่แหละครับผมไปเดี๋ยวรีบไปครับเดี๋ยวค่ำก่อนเดี๋ยวให้ดูเบ็ดดา เดี๋ยวมาดูเบ็ดครับผมนี่ครับ ยี่ห้อซาโมล่านะครับ เบ็ดตั้งแต่ปีที่แล้วครับผม เบ็ดพวกนี้เคลือบคาร์บอนครับกันสนิมด้วย ตั้งแต่ปีที่แล้วครับผมยังเฉียบยังคมอยู่เลย อันนี้เป็นเบอร์4ครับ แหลมปิดเลยนี่ ใช้งานได้ดีครับผมปลาใหญ่ๆนี่เอาอยู่ครับเอามาใส่เบ็ดกบเลยวะนี่ เบ็ดผมชุดนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ดูไส้เดือนดูนี่ดูอย่างใหญ่เลย ใส่เป็นตัวใหญ่ๆเลยครับจะได้รีดแรงๆ <laughs> ตัวใหญ่เห็นชัดๆ เดี๋ยวรอดูครับ ร่องน้ำไหลแบบนี้ไม่ควรพลาดครับ กบมันชอบมา พอช่วงน้ำไหลนี่แหละมารอกินปลาหน่อยครับ ผมไม่ทำอะไรดีมากหรอกทำนี่เลยเหยียบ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 ไปครับ รับรองเลย ถ้ามีตัวยังไงก็โดนครับ จะได้ใส่พอ30หลังไหมเนาะผมนี่ จะ20หลังก็เอาครับ ที่ข้ามควรไม่ใช่อะไรหรอกครับ พี่น้องดูรอยกบมันนั่งครับนี่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวรอดูนะตัวนี้ผมรับรองได้เลยครับว่าติดแท้แน่นอน นี่ เตรียมตัวติดเบ็ดเลย เดี๋ยวใส่ไปนี่แหละครับ บวกนี่ โดนแท้ ใส่ไปใกล้ๆมองมันอยู่เลย เรามาแอบดูมัน ผมว่ารับรองว่าหลังนี้นะโอกาสติดสูง บอกเลยเลย ประมาณนี้ครับ เซ็ตแท้ ของพร้อมอุปกรณ์พร้อมแล้วครับแล้วเตรียมการเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ยามเบ็ดกันจักรอบหนึ่งครับผม นี่เอาเบ็ดมาเพิ่มครับ4หลังเผื่อเห็นตัวไหนมันโดดลงเราใส่เลยครับก็นี่เอาเบ็ดมาเผื่อไปด้วย เดี๋ยวมาดูหลังแรกนะครับ ผมเดินมาเห็นกบโดดหลายตัวอยู่ครับกระทางเต็มเลย กบหลายจริงกบหลายจริงปีนี้ เดี๋ยวมาดูหลังแรกครับ ใส่ไปข้างทางเลย ก็นาผมนี่แหละ เป็นไงน้อ จะจะ จะจะ ไอ้ยา ยังอยู่เหมือนเดิมเลยครับ หลังนี่เราเป็นไง ลองทางลองทาง อันนี้เฮิรนทองร่องครับนี่ข้างทางนี่ เฮ้ยนั่นนั่นกบเดือดโดดไปตะกี้นี่ ออกจากตรงนี้ครับ โดดลงไปนี่ ทำไมไม่กินเบ็ดเนี่ย นี่นะ โอ้มดแดงครับผมมดแดงมากินเบ็ดเอ้ยมากินไส้เดือนผม เดี๋ยวผมพามาใส่แบบแข็งๆอีกเลยพี่น้อง ผมเห็นมันโดดนี่ครับตรงนี้แหละ ผมใส่ไปตรงนั้นครับ หมดกินใช่ไหม นี่ผมจะใส่ไปตรงนี้เลยนี่ นี่แหละไว้ตรงนี้เลย เสียบเบ็ดลักด้วยนะ นี่ เบ็ดลักเลยครับนี่ เอาละเดี๋ยวรอดู มีตัวโดนแท้แบบนี้ ดูหลังที่3กันครับ ว้า หลังนี้ก็ไม่โดนครับ หลังนี้หลังที่4ครับ อยู่ในบวกในสระนี่ เฮ้ยเฮ้ยละลาละลาเอาเร็วหลังแรกครับผมมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยโอ้ โอ้ดินตามเลยครับนี่ นี่แหละเขาเรียกจ้าจ้าตามโอ้ตัวใหญ่ด้วยครับตัวใหญ่ด้วยตัวนี้โอ้โหโดดโดดโดดโอ้โห ตัวอย่างงามโอ้ตัวใหญ่ด้วย โอ้ ไม่ อือหือ นะครับ ไม่ตัวอย่างใหญ่นะเนี่ย ดูกบ เต็มแรกครับผมมาแล้วมันหมานครับนี่หนึ่งตัว เราใส่เหยื่อไปรุ่นเช้าครับท่านนี่ โอ้โหดินใหญ่ดินน้อยเลย เดี๋ยวอาจจะยามอีกสักรอบครับผมโอ้เดี๋ยวพยายามสักรอบครับเบ็ดแค่30หลัง นั่นแหละครับสัก5 ทุ่มกว่านั่นแหละค่อยมายามอีก นะครับไส้เดือนตัวใหญ่เลย ครับเบ็ดยี่ห้อซาโมล่านะพี่น้องครับ ซาโมล่า เกาะ คางป่องคอมันครับแล้วก็เคาะโค้ง ตามตัวไส้เดือนนะครับแล้วก็ปล่อยลงไปเลย เอาละ เฮ้ยหลังนั้นทำไมเข่งๆล่ะ เฮ้ยมีตัวไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรตีกินเนี่ย มันปลาช่อนเลยครับมันลอยปลาตีกินเลยนี่ ปลาตีกินครับ เราใส่เบ็ดกบเนาะ <laughs> ไม่ได้ใส่เบ็ดปลาครับ เอาโยนให้มันกินเลย ใส่เดือนด้วย นี่แต่ใหญ่ๆเป่งๆเลย นี่ก็อนาคอนดา เดี๋ยวมาดูหลังนี้ครับ ผมใส่ไว้ที่ที่มันโดดลงเลย เฮ้ย เอา โดดลงแต่ไม่กินเหยื่อครับ เฮ้ย เหยื่อหมด นี่นั่น ไอ้ยา เนี่ยรอยมันนั่งอยู่นี่โดดลงไปตะกี้นะครับ ไม่กินเหยื่อเอ้ยกินเหยื่อไปแล้ว เอาเดี๋ยวรอดูครับรอบอีกรอบนึงนี่ผมว่าโดนแท้ เดี๋ยวรอบนี้หาตัวสวยๆให้เลยครับเหยื่อ โดนแท้รอบต่อไป กินดีๆ เอาละ เฮ้ย คือเป็นแบบนี้ล่ะ เฮ้ย เฮ้ยสายขาด โอ้ อะไรเนี่ย ปูนี่เหรอมันหนีบนี่ ยังไง อะไรมากินเนี่ย สายขาดเสย ดีนะเอาเพชรมาเพิ่มครับ ยังไงเนี่ยกบก็เงียบเตะ ได้หลังเดียวอีตรงที่ผมเห็นมันโดดลงครับ อยู่ขอบสระในของผม ไปนี่แหละเบ็ดนี่ มาดูฝั่งนี้บ้างครับเฮ้ยอะไรโดด อุ้ย อะไรเนี่ย โอ้ อะไรมาดึงกินของผมเนี่ย โอ้โหดูคันด้วยนี่ ทำไมดึงเขาฟังแบบนี้ล่ะ นี่ ปูนี่ ดู <laughs> คันโกงเตี้ยเลย หรือตัวนี้นี่มากินเบ็ดนี่ <laughs> ว้าย ดูตัวครับเอากินกินกิน <laughs> ดูไส้เดือนดูนี่ <laughs> โอ้คันโกงแต่เลย นี่ก็ยามมาจนจะหมดเบ็ดแล้วครับ เหลืออยู่ประมาณ5หลัง อีกหลังหนึ่งผมใส่ไปกลางทางเลยบวกน้ำกลางทางเลยเดี๋ยวไปดูครับมันจะมีตัวติดไหมใส่ไปคือบ้านคือเมืองเขานะผม <laughs> เดี๋ยวไปรอลุ้นกันครับ นู่นครับเอ้า เฮ้ยเหยื่อมดครับ เฮ้ยแสดงว่ามีตัวนะเนี่ย นี่ผมใส่ไว้กับทางเลยนี่ เฮ้ยมีตัวมากินนะเนี่ย เอาละแสดงว่ามีรุ่นแล้วครับเดี๋ยวรอดู ยามอีกจักรอบหนึ่ง <laughs> ใส่ไปกลางทางเลย เดี๋ยวมาดูรังนี้ไปด้วยกันครับ เฮ้ยไหนละเบ็ด เฮ้ยเบ็ดหายโอ้นี่โอ้ นี่ครับโอ้ยเหยื่อหมดอีกแหละ ใส่ไปไม่ได้มายามจักทีครับ มีตัวไหมลังนี่ โอ้โหยังอยู่เหมือนเดิมเลยลังนี่ ต้องไปดูนะครับ สามหลังสุดท้าย โอ้โหดูหลังนี่ดู ไม่เห็นมีตัวครับ นี่ โอ้โห อย่าหมด <laughs> หมดอีกแล้ว หวังว่าจะมีตัวใหญ่มากินครับ รอดูอีกสักรอบหนึ่ง เดี๋ยวมาดูหลังสุดท้ายครับผม อยู่มุมสระ <laughs> จะมีตัวไหมเนาะ เอ้า ครับเหยื่อหมดเหมือนกันครับหลังนี้ ฟ้าว่ามันดึงกินนี่นะ โอ้ ถ้าเป็นกบมันต้องติดแล้วนะผมว่า ฮะ แล้วใส่เหยื่อทิ้งไว้ครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับกบนะ จะซื้อไฟ กินแล้ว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  กินแล้วครับกินแล้ว ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วนั่น เอ้ยเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยหลุดเฮ้ยไปเสย โอ้โหไปแล้ว โอ้โหหลุดครับผม เดี๋ยว หลุดเขานี้ไปแล้วเมื่อกี้นี่ โอ้โหอุตส่าห์ว่าติดแล้ว ได้เวลายามเพชรรอบสองแล้วครับผม <laughs> หวังว่ารอบนี้เอาเหยื่อไปใส่ให้ไหมแล้วน่าจะกินดีเนาะ น่าจะได้เพิ่มเยอะตัวเลยเป็นยังดีครับ โอ้หลังนี้เงียบปิดเลย เดี๋ยวไปดูหลังที่ผมใส่ไว้ก็เดินครับ ใส่ข้างโคกเลยหลังนี่ผมเห็นมันโดดลงสองที รอบนี้เซ็ตแท้ผมว่า เดี๋ยวมาดูกันครับหลังข้างหน้านี่แหละ เฮ้ย ก็นี่เหยื่อ ก็เบ็ดก็อยู่นี่ โอ้ มีแต่ทาก <laughs> ทากกินครับตัวเอ้าเฮ้ยรอยหลุดด้วยนี่ เฮ้ยรอยติดอยู่นี่นะรอยกินหลุดครับ มาไม่ทัน อู้ มันกินหลุดไปแล้วครับ อุ้ยเสียดาย นานโพดนานโพดเดี๋ยว เราดูรอบเช้ารอบเช้าเขาดิ เอ้ยหลุดเสย ใส่เหยื่อไปรุ่นเช้าครับคนนี้ อู้เสียดาย หลุดเสย รอย เบ็ดลักนี่มันไม่ค่อยหลุดนะทุกทีไหม มันจะกินทั้งพุงอ่ะ อันนี้หลุดเสย เดี๋ยวรอดูเช้าครับ เฮ้ย เบ็ดลักนี่ทำไมเป็นอย่างนี้อีกแล้วครับ อ๋อ เบ็ดขาดอีกแล้วครับ เฮ้ย โอ้ยเบ็ดขาดอีกแล้วดู ชักกระโดดเลยผมว่าปูอีกนี่ ขาดอีก สองหลังเหรอ ที่คักเกินไปแล้วปูนี่ เอาอีกแล้วครับผมเห็นมันโดดลงตรงนี้เดี๋ยวผมเหยียบไปเลยนี่ ผมเหยียบไฟเลยครับ นี่ครับดู นี่ นู่นครับน้ำอยู่ข้างล่างนู่น ผมเหยียบใส่แบบนี้เลยแหละเดี๋ยวรอดูครับ โอกาสติด มีสูง ถ้ามดไม่มากินก่อน เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ ล้างคอไผ่นี่ ไม่ถูกจักทีครับตรงนี้ ไหนกบ เอาลอมนี่หายไปเลยเอ้า เฮ้ย เหยื่อหมดอีกแล้วครับ นี่ เหยื่อหมดอีกแล้ว แต่พอเห็นมีกบติด ว้า เก่งคัน แน่นอนจริง เอาเหยื่อผมไม่กินสองตัวหรอครับ มันคือเงียบแท้เนาะครับพี่น้องครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูจุดนี้แหละครับจุดที่มันโดดลงนี่ ใส่ไว้ สองสามหลังเดี๋ยวมาดูกันครับ เอ้ย พอมีแต้มไหมเนาะนี่เนาะ รอบสองยังไม่ได้จักตัวเลยนี่ เอ้ย เหยื่อก็ยังเหลืออยู่ครับ นี่ หลังนู้นก็ไม่ติด เฮ้ย เนี่ยหลังเนี่ยมันมีกบนั่งเฝ้าน่ะ แล้วมันไปแล้วน่ะ โอ้ปูเต็มเลยครับ โอ้ปัญหาใหญ่เลยนี่แบบนี้ ปูเต็มครับนี่มากินเหยื่อผม มีแต่ปู เฮ้ย นู่น โดดไปนู่นเลยนู่น นู่นยุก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 ไปเลยนู่น นี่หยังเนี่ย ไม่ทันปูอีกผมว่านี่ <laughs> ปูหลายโพด กบขึ้นมากินไม่ทันปูครับ เหยื่อก็บ่เหลือแล้ว หลังกลางทางเขาเป็นยังไงเนาะ เหยื่อหมดอีกนี่ เฮ้ยรอบนี้ไม่หมดครับ อะไรเนี่ย มีตัวมันกินจ่อย นั่น อู้มันโดดลงไปเร็ว อู้เสียดายครับ ไปตรงไหนแล้ว โอ้ยมันโดดไปตะกี้นี่ ลงน้ำไปหรอวะ เป็นไงครับสองหลังสุดท้ายแล้ว โอ้ยังอยู่เหมือนเดิมเลย ครับน้อง สรุปรอบกลางคืนครับพี่น้องครับ ได้กบตัวเดียวครับผมรอบแรก <laughs> รอบสองไม่ได้เลย วะแน่นอนจริงครับกบ กินเหยื่อผมไปหมดเลย แล้วก็ปูดาครับปูหลายโอ้ไม่ไหวเลย เดี๋ยวเรารอลุ้นตอนเช้าอีกทีนึงครับผม ถือว่ามีแต้มแล้วก็ไม่เหี่ยวแล้วครับรอดูตอนเช้าอย่างเดียวเลย30หลังจะมีจักแต้มไหม <laughs> กูสาว่ามองเห็นกบกระโดดลงอย่างหลาย แต่ไม่ทันปูจักตัวเลยครับปูกินหมดเลยเหยื่อผม เดี๋ยวเราดูตอนเช้าครับผมเจอกันตอนเช้าครับ สวัสดีตอนเช้าครับผมเช้านี้ที่สารคามครับ <laughs> เนาะ ไปเดี๋ยวพยายามเบ็ดกันเนาะ วันนี้พาลูกชายมาด้วยตอนเช้านี่เนาะ
มาบ้านใส่ที่บาทเองครับก็น่านักอยู่ ได้ปลาสองตัว
วันนี้มาใส่เบ็ดกบที่สารคามนาปูเตี้ยเนาะ
เออ
เนาะหลังนี้ โอ้ยเหยียบปิดเลยเบ็ดมดเหยื่อมดด้วย นู่นโดดลงไปแล้วเมื่อกี้นี่ ดูหลังนี่ดู โอ้เหยื่อมดนี่ โอ้ไม่ติดครับผมไม่ขึ้นมาเลย ลอยติดทีเดียวไม่ขึ้นมาอีกเลยนี่ เดี๋ยวต้องหาไส้เดือนมาแก้แค้นมันใหม่ละแถวนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเสียงโดดมีเสียงโดดเร็ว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 เฮ้ยเฮ้ย
นี่แล้ว
เฮ้ย มาแล้วหลังที่สามก็โดนเลยครับโอ้เป็นไงล่ะ
ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย ตัวใหญ่ไหมพ่อ
โอ้อ้วนตับเลยครับกินอย่างลึกนี่เห็นไหมครับ แถวบ้านผมเรียกทางน้ำนั่นนี่เห็นไหมช่องน้ำมันไหลลงครับ ลงไปทางนี้ เพราะว่าปลาหน่อยมันจะมาออเนี่ยกบมันก็จะขึ้นมาเหมือนกันครับ
บอกแล้ว
หมานด้วย
หลังที่สาม หลังที่
ยกขึ้นยกขึ้น
เอ๊ะ
จะไว้เอ๊บนี่ เรียบร้อย
ยังอ้วน มับเลยนะ
เรียบร้อย
แล้วก็ปิดไปใช่ไหม
ครับ นี่ เต็มเงี่ยงครับผม นี่ครับตะขอเบ็ดซามูระครับเบอร์4ครับอันนี้ ครับ
เยี่ยมมากพ่อ
เยี่ยมคุณหันไปเยี่ยมก็กล่องทำยังไงเยี่ยม
เยี่ยมครับ
<laughs> เอาเดี๋ยว
นี่ได้แล้ว
ดูตาเบ็ดอีกทีครับนี่ซามูระครับผมใครอยากสั่งก็สั่งได้ครับ คมกริบเลย
นี่ได้แล้วพ่อ อย่างเยี่ยม
ไปเดิน
พ่อเดี๋ยวหนูนำ
เดี๋ยวไปดูหลังกลางถนนครับผม รอยรถใครเนี่ย
แล้วกลางถนนไหนหรอ
นี่เลยกลางถนนข้างหน้านี่
ที่มัน
โอ้ ไม่ติดอีกแล้วครับต้องใช้กินรอบเดียวหายเลยเหรอผมว่า นี่
โอ้โห
ไม่ อยู่ครับไม่ติดเลย
อะไร
ไม่มีมากินเลย
เฮ้ยทำไม
นี่ครับ ไอ้เหี้ย เป็นยังไงเนี่ยมีรอยขาอยู่ด้วยนะ แต่ไม่ติด
ไม่รอยขาไหมพ่อ
ตอนเช้าเนี่ยไม่นั่นครับ เราจะไปดูอีกหลัง
พ่อครับ
ลองซ้ำหลังครับตรงนี้ ดูหลังนี้บ้างครับ กี่ทันปูไม่เท่านั้นแหละ เฮ้ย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  อ้าว ปลาช่อนน้อยขึ้นมาติดโว้ย
ต้องเอาไหมพ่อ
ไม่เอาครับ โว้ยใส่ไปอย่างสูง พิษคิวเสย
พ่อแอนนาอยากปล่อย
จับแล้วลูกเดี๋ยวพ่อให้ปล่อยครับ
ให้ปล่อยเองได้
ไม่ขออย่างใหญ่มันยังกินได้นะ
ขอใช่ไหม
นะครับซาโบล่าครับผมดูเบ็ดครับนี่ใหญ่ๆเลย
เอามาพ่อ มา
จำไว้ โอ้ย <laughs> ไปแล้ว
ไม่ได้จับช่วย
โดดลงไปแล้วปล่อยแล้ว
ไม่เป็นไร
ครับครับ เก็บไปดุนหลังต่อไปครับ
ไม่เป็นไรใช่ไหมพ่อ แล้วมีปลาช่อนใดเองเอาใช่ไหม
โอ้ไปดูรังนี้ครับ
ไม่ติดพ่อไม่ติด
มันก็เกินไปดอกนี่ เว้ย เมื่อคืนน่ะ กบนั่งอยู่ตรงนี้นี่เมื่อคืนกบนั่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็เหยื่อมดคราวนี้ก็ ปูกินอีกนี่ ไม่ทันปูครับบอกเลยว่าไม่ทันปู นึกหลายนุ่นหลังหนึ่งก็เงียบ เนี่ยมาดูหลังนี้ครับเมื่อคืนเหยื่อมด เฮ้ย โอ้ลอยดึงกินอีกแล้ว นั่นน่ะมันดึงลงไปนู่นครับผมว่าปูดินี่นะ นี่ทุกทีนี่โอกาสแบบนี้นี่น้อยนะที่แบบ ไม่ถูกนะ แบบนี้ไม้เด็ดเลยเนี่ยเนาะช่วงแบบนี้ โอ้โหไม้อย่างสวย มันโดดลงไปแล้วครับตัวหนึ่งเมื่อกี้นี่กบ
เจ้าไม่ทันจ่อย
ติดเบ็ดเอ้ย ตัวที่สองโดดไปแล้ว โอ้บ่กินเบ็ดเสือ ก็นี่นะเบ็ดว้า เกินไปหัวหน้า นี่นะมองมันนั่งครับเอ้ยอย่างคักเลย
รอยมันกินแล้วพ่อมันรุด
มันไม่ได้รุดตะลูกมันไม่ติดเบ็ดมันกินแต่ไส้เดือน
ยัง เนี่ย
ไส้เดือนมันนั่นใหญ่ปวดเต็มปากเบ็ดบกวะแล้ววะเอ้ยบ่ติดเลยครับเหงือดไหล เอาเดี๋ยวค่อยมาแก้แค้นมันเดี๋ยวไปหาไส้เดือนก่อนครับ เดี๋ยวมาดูหลังนี้บ้างครับ หลังนี้ใส่เบ็ดลักไว้บนคันนาเลย
โอ้ยขาดเลย
โอ้ผมว่าแล้วครับนี่ ไม่ทันนะครับ ไม่ทันหมด <laughs> หมดกินหมดเลยหมดไอ้นั่นผม ทุกทีถ้ากบมันขึ้นมายังไงมันก็กินครับอันนี้มันไม่ทันหมด หมดกระปูแล้วครับช่วงนี้หลายครับ มาดูหลังนี้ครับเมื่อคืนนี้ก็ได้ตัวเด้ คือหมดไปแล้วเฮ้ย เหยื่อผมขึ้นมาอยู่ข้างบนนี่ โอ้ กระเด็นขึ้นมาครับสงสัยมีกบตัวเดียวหรอวะบ่อนี่ไหม บ่อกลางนาผม กลางนู้นไม่ใช่กลางนาดอกอยู่ข้างบนโคกติดกับป่าหญ้าครับ ช่วงแรงๆนี่กบหลายแท้เลยนี่เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอยู่บนนี้ครับ หลังสุดท้ายแล้วครับ มาถึงหลังสุดท้ายแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมมันพันแบบนี้ล่ะ
นู่
เฮ้ย
อ๋อ
เนี่ยมันทำไมมันดึงมาพันแบบนี้ล่ะ
น่าจะเป็นพ่อ กบ
อ๋อพันเสย
พ่อ
เนี่ยครับ
มันลอยตีขึ้นต้น
อาจจะเป็นปลาหน่อยครับ ทางป่าได้นี่นะดูครับ สังเกตดีๆเลยนี่นี่ ทางป่าครับเตียนแนวเลยนี่ นี่มานี่ยาวมานี่เห็นไหมครับ นี่เตียนนี่ รอยปลาแถกขึ้นมากินครับนี่
มันเป็นยังไงวะ
มันเป็นยังไงเว้ย
เดี๋ยวไปค่อยไปดูกันนาปูนะครับ
หมดอะไร
อ้าว
เออ
แล้วนาปูล่ะ
ไม่มีแล้วกบได้ตัวเดียวในตอนเช้านี่
โอ้
โอ้เนาะ นี่ครับผม ผลงานรอบเช้าครับ รอบเย็นครับได้กบสองแต้มครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปแก้แค้นอีกทีหนึ่งเดี๋ยวไปหาไส้เดือนกันครับหาไส้เดือนก็ยาก กบก็หลายอยู่นะแต่มันไม่กินเบ็ดครับผมละงง ตัวว่ากบปีนี้กบตัวงามอยู่นะเนี่ยนะเนี่ยตัวยังใหญ่เลยเนี่ยเออ กบปีนี้ไหม เออเอา เดี๋ยวค่อยไปเลาะดูอีกค่ำนี้แหละครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง มาใส่เบ็ดกบครับมานี่มีเวลาได้ไปหาไส้เดือนไปใส่อีกทีหนึ่งครับผมแต่ชอบคลิปแนวหาอยู่หากินแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ